สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ สู่ DTV หวยฟรี Channel สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย คลิปนี้ครับเรามาดูเลขชุดบ้างครับ เราจะมาเฟ้นหา3ตัวบนเลยครับนะครับแป๊ะกงเมื่อกี้ผมตัดไป2ตัวล่าง มาคลิปนี้มาดู3ตัวบนครับสถิติของสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ครับ แต่ถูกมาแล้ว5งวดติดเราเพิ่งเอามาลงเป็นงวดแรก16 กุมภาพันธ์เรามาดูครับว่า3ตัวบนเราจะได้เป็นเลขอะไร ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเราจะได้เป็นเลข5ตัวนะครับคาดว่า3ใน5จะเข้ามาในตำแหน่ง3ตัวบนของงวดต่อไป เรามาเฟ้นหากันดูครับย้อนไปดูสถิติทั้ง5งวดเลยนะครับแล้วก็มาคำนวณงวดที่6คืองวดที่16 กุมภาพันธ์เป็นงวดสุดท้ายที่เราจะคำนวณ มาดูย้อนไปดูงวดแรกครับ5งวดย้อนหลังครับ เราจะดูงวดวันที่1 ธันวาคม เอาผลการออกสลากงวดก่อนหน้าคืองวดที่16 พฤศจิกายนมาเป็นตัวคำนวณ เอารางวัลที่1กับ3ตัวหน้าครั้งที่2เพียงบางหลักครับ เราใช้หลักแสนหลักหมื่นในที่นี้ก็คือ9บวก8บวกหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2คือเลข4นี่ผลรวมคือ21ครับ ไปบวกตัวเลขคงที่ตามนี้ครับบวก0ตัวแรก ได้21เอาแค่หลักหน่วยครับใช้แค่หลักหน่วยคือเลข1 21บวก2ที่เป็น22เราใช้แค่เลข2 21บวก3คงที่เป็น24ใช้เลข4 21บวก7คงที่เป็น30 28ได้เลข8 21บวก9คงที่ครับเป็น30ใช้เลข0โอเคครับ เราก็จะได้เป็นดังนี้ครับ1 2 4 8 0เรามาดูกันครับว่าผลการออกสลากงวดต่อมาออกอะไรครับ3ตัวบนออก8 4 0มี8ครับ มี4มี0ครบ3ตัวบนถูกต้องครับนี่แหละคือสูตรแป๊ะกง3ตัวบนนะครับ เราก็จะใช้วิธีการคำนวณดังนี้ครับ มาดูงวดต่อไปนะครับว่ามีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเราจะได้เป็นหลักแสนเลข0ครับ หลักหมื่นเลข2หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2ก็คือเลข3ผลรวมคือเลข5ครับบวก0คงที่ตัวแรกได้เป็นเลข5บวก1คงที่เป็นเลข6 5บวก3คงที่เป็นเลข8ครับ บวก7คงที่เป็น12เลข2บวก9คงที่เป็น14ได้เลข4 5 6 8 2 4ผลการออกอะไรครับออก5 6 4มี5ครับมี6มี4ถูกต้องครบ3ตัวบน โอเคครับมาดูงวดต่อไปเลยครับเราจะได้เป็นเลข3บวก5บวก9เป็น17บวก0ที่ได้เลข7ครับบวก1ที่ได้เลข8บวก3ที่ได้เลข0บวก7ที่ได้เลข4บวก9ที่ได้เลข6 7 8 0 4 6ผลการออกอะไรครับออก8 6 7มี8มี6มี7เรียบร้อยครับครบ3ตัวบนถูกต้องครับเรายังเฟ้นหา3ตัวบน ยังไม่ผิดพลาดครับยังถูกต้องต่อเนื่องกันเรื่อยๆ เราก็คำนวณต่อมาเลยครับงวดวันที่17มกราคม ได้เป็นเลข7บวก3เป็น10ท้ายเป็น0ครับบวกตัวเลขคงที่ได้ตัวเลขคงที่นะครับ0 1 3 7 9ผลการออกอะไรครับ197079มีเลข0ไหมครับมีครับมี7มี9 0 7 9เรียบร้อยครับมาดูงวดที่ผ่านมาล่าสุดเลยครับเราได้เป็นเลข1ครับบวก9เป็น10บวก4เป็น14บวก0ตรงที่ได้เลข4ครับบวก1ที่ได้เลข5บวก3ที่ได้เลข7บวก7ตรงที่ได้เลข1บวก9ที่ได้เลข3 4 5 7 1 3ผลการออกสลากงวดที่ผ่านมาล่าสุดครับเราได้เป็นอะไรครับ1กุมภาพันธ์ ผ่านมาเมื่อกี้ครับ0กับ4เลขล่างครับขอโทษครับแต่เลขบนนะครับ9 6 7 1 3 4มี1มี3มี4เรียบร้อยครับ ถูกต้องครบ3ตัวบนเมื่อกี้ผมไม่ขานไอ้2ตัวล่างก่อน โอเคครับ เป็นนั้นว่าเราก็มาคำนวณก็ต่อไปเลยครับ16กุมภาพันธ์จะได้เป็นเลขอะไรครับจาก9บวก6เป็น15บวก7เป็น22บวก0ตรงที่ได้เลข2ครับบวก1ตรงที่ได้เลข3บวก3ตรงที่ได้เลข5บวก7ตรงที่ได้เลข9บวก9ตรงที่ได้เลข1 2 3 5 9 1โอเคครับเราก็ได้เรียบร้อยแล้วครับในตำแหน่ง วันที่16กุมภาพันธ์3ตัวบนครับมี5ตัวผลลัพธ์คาดว่า3ใน5นะครับมีโอกาสเข้ามาในตำแหน่ง3ตัวบน สำหรับแป๊ะกง3ตัวบนเรียบร้อยครับสถิติ5งวดติด ทางนี้ครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจวิจารณญาณของท่านนะครับผมเพียงชี้แนะการคำนวณตามหลักของสถิติครับ เดี๋ยวผมจะทบทวนให้อีกครั้งนึงครับรอบหนึ่ง ลองดูครับ เราย้อนไป5งวดนะครับ งวดแรกเราได้12480แล้วก็ผลการออก840มี8มี4มี0เรียบร้อยครับถูกต้อง งวดต่อมามาดูครับเราได้เป็นเลข5เลข6 8 2 4ออกอะไรครับ5 6 4มี5มี6มี4เรียบร้อยครับถูกต้อง ต่อมาเราคำนวณได้เป็น78046ผลการออกสลาก3ตัวบนออก8 6 7มี8มี6มี7ถูกต้องครับครบ3ตัวบน ต่อมาเราคำนวณได้0 1 3 7 9 ออก079มีเลข0เลข7เลข9ถูกต้องครับครบ3ตัวบน ต่อมาคำนวณได้เป็น4 5 7 1 3ออก1 3 4มี1มี3มี4ครับเรียบร้อยครับครบ3ตัวบนเรียบร้อยครับ แล้วก็มางวดที่จะถึงครับ16 กุมภาพันธ์เราคำนวณได้2 3 5 6 5 9 1 2 3 5 9 1ครับโอเคครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับกดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยครับเฮงๆครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ